รถมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยสุดประหยัด Mitsubishi Attrage 1.2 GLS Push Start ปี 2013 ราคาเงินสด 199,000 บาทเพื่อนๆ ผ่อน 3,000 กว่าบาท ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์อีก และคันนี้ได้รับการตรวจจากไมคาครับ ว่าเป็นรถคุณภาพมือ 2 เกรด A ครับเพื่อนๆ ใครสนใจอยากได้คันนี้ไปครอบครอง จัดไฟแนนซ์ง่ายๆ ออกง่ายๆนะครับผมผ่อนเบาๆ 3,000 กว่าบาท ซื้อสดพูดคุยราคากันได้ครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกนะเพื่อนๆ ต่างจังหวัดก็ออกได้ มีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านให้กับสมาชิกได้อีกด้วย ใครสนใจรถงามๆแบบนี้ 199,000 บาท รีบด่วนๆนะครับ โทรมาที่ 0885845375 นะครับ ใครต้องการรถมีการบริการหลังการขาย ตรงปกสวยงาม รถมาตรฐานและได้รับการตรวจสอบคุณภาพกว่า 200 รายการเรียบร้อยแล้วต้องคันนี้ ใครสนใจด่วนๆนะครับ อย่ารอช้ารถดีรถงามราคาถูกอยู่ไม่นาน ใครรับใครสนใจใครพร้อมจัดได้ครับ